สวัสดีค่ะ พบกับ Pa'Ting Kitchen แล้วนะคะ วันนี้จะมา ดูส้มโอที่ปลูกไว้ข้างรั้วหน้าบ้านนี่นะคะว่า มันแก่จัดแล้วยัง พอที่จะเอาไป ทานได้หรือยังคะ ดูลูกนี้ ลูกนี้ก้นแตกสงสัยจะเน่าแล้วมั้งเนี่ย ลูกนี้น่าจะได้แล้วเนี่ยออกเหลืองๆแล้ว เดี๋ยวต้องเอามีดมา นี่ค่ะส้มโอที่แก่จัดอันนี้เป็นพันธุ์ทองดีนะคะ เรา ปิดมาจากต้นค่ะ นี่เอามาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว อันนี้น่าจะยังทานไม่ได้ให้มันลืมต้นก่อนนะ ลูกนี้ น่าจะยังไม่ได้ ลูกนี้น่าจะได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะผ่า แกะส้มโอนะคะแล้ววันนี้จะทำยำส้มโอค่ะ ลองผ่าลูกนี้ดูนะคะ เนี่ยแก่จัดแล้วนี่ดูตรงนี้ ถ้าไม่เอาลงนี่เน่านะเนี่ยน้ำเข้า โอ้เนื้อสวยเนี่ยสีชมพูเลย ส้มโอนี่ปลูกไว้ น่าจะ10 ปีได้นะ กินรุ่นนี้รุ่นที่3แต่ว่ารุ่นแรกเป็นแค่2 ลูก <laughs> รุ่นที่2นะเป็นเยอะขึ้นมาหน่อยรุ่นนี้ดกรุ่นนี้ประมาณ 30-40 ลูกได้
ปลูก7 ปีให้ผล
ลูกนี้แก่จัดเลยค่ะ สวยเลยเนื้อเนี่ยดูกุ้งสวยมากเลยใสแจ๋วเลย นะคะ ส้มโอเราปลูกเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ใส่สารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลย นะคะใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็ รดน้ำธรรมดาปกติเช้าเย็นนะคะ จะแกะไว้ นะคะ สวยมากเลย ใสแจ๋วเลย เห็นผลิตผลของเราแล้วก็ มีความสุขมีความภูมิใจค่ะ ในสิ่งที่เราทำเองกับมือ เราปลูกเองกินเอง โดยไม่ต้องห่วงเรื่องสารพิษเลยนะคะ สวยมาก แกะเสร็จแล้วค่ะอันนี้หนึ่งลูกนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปยำกินกันค่ะ ขออนุญาตเก็บ เศษก่อนนะคะ เอาเศษไปทิ้ง เราก็จะไปเตรียมเครื่องยำ ค่ะ ตามตอนต่อไปนะคะ เนี่ยไปทิ้งก่อนค่ะ โขลกกุ้งแห้งพอหยาบๆอันนี้กุ้งนี้เรา ล้างน้ำแช่น้ำแล้วนะคะให้มันนิ่มแล้วก็มาโขลก ถ้าไม่แช่น้ำมันก็จะแข็งและโขลกยาก พอละแค่นี้ กรอบของเรานะคะวัตถุดิบที่เราใช้ทำยำส้มโอวันนี้นะคะ ก็มี ส้มโอแกะหนึ่งผลนะคะ กุ้งแห้งอันนี้โขลกหยาบๆนะ แล้วก็ถั่วลิสงคั่ว หอมแดงอันนี้ต้องหั่นนะคะต้องซอย มะนาว อันนี้มะนาวก็มะนาวจากสวนที่บ้าน พริก ก็เราปลูกเองแล้วก็ พริกแห้งคั่วนะคะ ก็จะมีน้ำตาลน้ำปลา นะคะเครื่องปรุงมีน้ำตาลปี๊บน้ำปลานะคะ เดี๋ยวขอเวลา เตรียมเครื่องยำก่อนนะคะ หั่นหอมหั่นพริกหั่นมะนาวก่อนค่ะ ถั่วลิสงคั่วนี่เรากระเทาะเปลือกออกแล้วนะคะ นี้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเอามาโขลกหยาบๆค่ะ โขลกบุบพอบุบ โขลกพอหยาบๆค่ะ แค่นี้พอละ เอาไว้โรย ยำนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปเตรียมน้ำยำค่ะ นี้ก็ใส่น้ำตาล2ช้อนครึ่งค่ะ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ใส่น้ำปลา นะ ใส่น้ำปลาประมาณ4ช้อน 1 2 3 4เอาแค่นี้ก่อนค่ะ ยังไงเราชิมรส แล้วค่อยปรุงเพิ่มทีหลังนะคะ นี่ก็จะนำไปตั้งไฟให้น้ำตาลละลายค่ะ ตั้งไฟให้น้ำตาลละลายนะคะ นี่เคี่ยวน้ำตาลให้ละลาย ได้แล้วค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ ให้น้ำเย็นก่อนนะคะ ค่อยเอาไปยำ น้ำยำของเราก็ เย็นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะปรุงละค่ะ ใส่พริก ใส่พริกลงไป อันนี้พริกแห้งคั่ว1ช้อนนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็ค่อยเพิ่มอีก บีบมะนาว ใส่กุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งนี้เรา แช่น้ำแล้วก็ แช่น้ำล้างน้ำสะอาดแล้วเราก็เอา มาโขลกอย่างหยาบแล้วเราก็เอาไปเวฟนะคะให้ร้อนนะคะ นี่ค่ะน้ำยำของเรา นี่แหละ เราก็จะตักใส่ถ้วยไว้เสิร์ฟนะคะ เวลาจะรับประทานก็ตักน้ำยำราด น้ำยำของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะยำค่ะ แกะส้มโอ ใส่ถ้วย ใส่ชาม นะ ส้มโอของเรา หมาที่บ้านถูกล่ามก็เลยร้อง เมื่อมีช่างมาทำ งานมาซ่อมบ้านก็เลยต้อง ล่ามเอาไว้ แค่นี้ก่อนนะคะ พอประมาณ เดี๋ยวถ้าใครอยากทานก็มาตักน้ำยำราดเอา กุ้งก็กล้อง <laughs> กุ้ง ยำส้มโอ อ่ะ ไม่จับใส่จาน
ส้มโอ ใส่กุ้งป่นไปหรือเปล่าแม่
จ้ะ
ฮะ
ใส่ใส่ ใส่ใส่ใส่
ไอ้กุ้งตัวเล็กๆนี่ก็ใส่ได้นะ ของเขาเนี่ย
เหรอ
ใส่ได้
เอาลองไปชิมดูว่าเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง
อันนี้ให้ใครชิม
ให้กล้องชิม
อืม
ไป
ช้อนมา
เอาไปชิมกระเดียว่าเป็นยังไง ใช้ได้ไหม ขาดอะไร ขาดเปรี้ยวขาดหวาน ชิมดูก่อน ขาดอะไร
ก็นี่แหละเพราะว่า
ขาดอะไรคะ
มันตรงนี้มันเปรี้ยวแล้ว
เปรี้ยวแล้วเหรอ
ผมถึงว่ามะม่วงเอ้ยไม่ใช่มะม่วง
<laughs> ส้มโอ
มันก็ตัดรสกัน
เป็นยังไงทานได้ไหม
อร่อยครับ
อ่ะ ไหม
ต้องแช่ตู้เย็น
เอาไปกินกระเดียกินกระเดียเลย
จริงๆต้องแช่ตู้เย็น
จ้ะ
อืม
เดี๋ยว คลุกเอา จะกินค่อยคลุก โอ้ย มีข้าวระยำกินเอง เราใส่ ส้มโอแล้วเราก็ตักน้ำราดค่ะ นี่ค่ะ อร่อยมากเลย เปรี้ยวหวานพอดี สำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า นะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ